สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ พอดีเทคอนกรีต ลงรถแล้วก็แรมเมื่อวาน วันนี้ก็เลยจะมาฉีดบ่มน้ำ แต่บังเอิญวันนี้ น้ำที่เทศบาลน่าจะไม่ไหลนะตรงนี้เป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นคนเดชจะรู้ว่าดีว่าน้ำ บางวันก็ไหลบางวันก็ไม่ไหล ดังนั้นแล้วโครงการบ้าน ดี ทู โฮม เดชอุดมเราก็เลยได้ แถม ถังน้ำครับผมดอสมาตรฐานดอสเลยแหละ รวมถึงแถมปั๊มน้ำให้ฟรีทุกหลัง เพราะว่าเอาไว้สำรองใช้นะ เพราะแรงถ้าจะหวังพึ่งพิงประปาส่วนภูมิภาคเดชอุดมนี่คงยากอ่ะสามวันดีสี่วันไข้ ถ้าคนเดชมันก็รู้ดี ไม่ได้ว่าประปานะ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วก็เลย แถมให้ทุกหลังเลย ทั้งถังสำรองน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำนะฮะ เอาไว้ใช้ในบ้าน ก็ เพื่อการพิจารณาของลูกค้าครับผม อากาศดีๆครับช่วงนี้ หลายวันแล้วฝนตก ตัวนี้หลังที่ สาม เนี่ยเพิ่งเท ลานจอดรถไปแล้วก็เทฟุตบาทรอบบ้าน เมื่อวานเทคานคอนกรีตรองรับประตูนะฮะ แล้วก็แรม ขึ้นบ้าน ครับ โครงการเราอยู่ในซอย อุบลบ้านทองครับผมสุทนมาศ สิบสี่ ขับเข้ามาไม่ยากครับใกล้ๆกับวินัยพรบ วินัย ตรวจสภาพครับผม มองมาจะเห็นบ้านเป็นทรง นอร์ดิกไทยโครงการเดียวในเดชอุดมครับผม